สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ทั้งเพจ Facebook ส.บอล ภูไทแล้วก็ TikTok ส.บอล ภูไทแล้วก็ YouTube ส.บอล ภูไทนะครับผมอันนะครับมื้อนี้เฮาสิมากินเห็ดเข็มทองนะครับเนาะกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานครับผมแล้วก็ไข่นกกระทาต้มเฮาเอามาจากน้ำพุฮ้อนสันกำแพงครับผมแล้วก็หม่าล่าครับผมข้าวเจ้าแซ่บๆครับมาเด้อพี่น้องกินนำเดียวครับผมมีต้องเว้าเพิ่นหลายๆเนาะเฮาเนาะใส่รถเฮาแต่ขั้นตอนแรกอ่ะนี่ครับน้ำจิ้มหวาดโลดเขาว่าหวาดไม่จังเลยเนาะบัดนี้เอาละผมมีได้อัดคลิปแบบนี้มาโอ้ปีกว่าแล้วมั้งครับเพิ่งจะมาอัดมื้อนี้แหละตั้งใจว่าสิลองแบบเฮ็ดแบบจริงๆจังๆเบิ่งเนาะอีกสักรอบนึงพอดีว่าผมน่ะลืมเอาไมค์เซฟอะลืมเอามามันเลยไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะพี่น้องเนาะก็มีจังหวะเดี๋ยวเนาะเลิกกันขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ยพอดีหากระตื่นมีท่านได้อาบน้ำอยู่กินไม่ปลาคนจีนนี่ครับเห็ดเข็มทองโอ้แซ่บครับโอ้โหนานๆที่ได้ถ่ายใหม่ครับพี่น้องก็เลยเป็นเขินๆเว้ามีค่อยเก่งปานเลยนะฮะเว้ามีค่อยเก่งเนาะกะนานๆนะอาจจะได้มาถ่ายใหม่ครับพี่ซ้ำเป็นสองน้องใหม่ครับผมในเพจเนาะหวานครับ ผมบอกเลยครับ เห็ดเข็มทองเนี่ย โอ้ หวานครับพี่น้อง หวานนี่แหละ กึดๆ ดีขนาดเลยว่ะ แซ่บ บอกเลยแซ่บ แซ่บเลยแหละ เฮากันนานๆ ทีนะพี่น้องเนาะ นานๆ ทีจะได้มาถ่ายแบบนี้ มันก็เลยเป็นเขินๆ กล้อง เว้าเผลอก็ไม่ค่อยเก่ง เว้าเผลอก็ไม่ค่อยชัดนะครับผม ต่อไปผมก็สิถ่ายลงดูๆ เนาะครับเนาะ พี่น้องได้เบิ่งเนาะ